ถ้าคุณเกิดมาไม่มีต้นทุน ไม่มีเส้น ไม่มีเงิน แต่อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คลิปนี้คือทางลัดที่คุณต้องฟัง เพราะผมจะเปิดเผยสูตรโกงความจนที่ใช้ได้จริง นี่ไม่ใช่เรื่องโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของวิธีคิดและการลงมือทำ คุณจะได้รู้หลักการที่คนเริ่มจากศูนย์ใช้จนกลายเป็นเศรษฐี อย่าเลื่อนผ่านเพราะนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณ 9 วิธีคิดพลิกชีวิตสู่ความรวย ข้อที่ 1 ตั้งเป้าหมายสร้างความฝัน การตั้งเป้าหมายและการสร้างความฝันคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จในชีวิต มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง แต่หากไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็เหมือนเรือที่ไม่มีทิศทาง ล่องลอยไปตามกระแสน้ำโดยไม่รู้ว่าจะไปถึงจุดหมายหรือไม่ ความฝันคือภาพในอนาคตที่เราอยากให้เป็น ส่วนเป้าหมายคือสิ่งที่กำหนดให้ความฝันนั้นจับต้องได้ เป็นรูปธรรม และสามารถลงมือทำได้จริง การมีเป้าหมายทำให้เราโฟกัสกับสิ่งสำคัญ รู้ว่าควรใช้เวลา แรง และพลังงานไปกับเรื่องอะไรบ้าง และช่วยให้เราไม่หลงทางเมื่อเจออุปสรรค เพราะมีภาพชัดเจนอยู่ในใจว่าเราต้องการอะไร เป้าหมายที่ดีต้องมีความท้าทายพอให้เรารู้สึกตื่นเต้น แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปที่จะทำให้เราท้อ การตั้งเป้าหมายไม่ได้หมายความว่า ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนเสมอไป แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีเส้นทางที่แน่นอนให้เดิน และเมื่อเกิดปัญหา เราก็สามารถปรับแผนแต่ยังคงรักษาทิศทางได้ ตัวอย่างสมมุติ เช่นมีคนคนหนึ่งอยากเปลี่ยนชีวิตจากพนักงานเงินเดือนธรรมดาให้มีรายได้หลักแสนต่อเดือนใน 3 ปี เขาเริ่มจากการตั้งเป้าหมายว่า ในปีแรกจะสร้างรายได้เสริมจากช่องทางออนไลน์อย่างน้อยเดือนละ 10,000 บาท เขาศึกษาการขายของออนไลน์ เรียนรู้จาก YouTube และคอร์สออนไลน์ แล้วลงมือทำด้วยทุนที่มีอยู่ เขาจัดสรรเวลาหลังเลิกงานมาทำธุรกิจย่อย จากนั้นขยายต่อเนื่อง พอถึงปีที่ 2 เขาตั้งเป้าหมายเพิ่มยอดขาย และเมื่อเข้าสู่ปีที่ 3 ก็มีทุนและความรู้มากพอที่จะเปิดแบรนด์ของตัวเอง เป้าหมายแต่ละขั้นคือเครื่องมือผลักดันให้เขาเดินหน้าไปเรื่อยๆ โดยไม่ล้มเลิกกลางทาง และสุดท้ายก็ทำให้ความฝันที่เคยดูห่างไกลกลายเป็นจริงได้ภายในเวลาที่กำหนด ข้อที่ 2 เริ่มทำตามเป้าหมาย การเริ่มทำตามเป้าหมายคือ ช่วงเวลาสำคัญที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง หลายคนมีเป้าหมาย มีแผน มีแรงบันดาลใจ แต่กลับไม่ลงมือทำเสียที เพราะติดกับดักของความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือรอให้พร้อม 100%ซึ่งในความเป็นจริง ไม่มีใครพร้อมทุกอย่างตั้งแต่ต้น การเริ่มต้นแม้ยังไม่สมบูรณ์แบบดีกว่าการไม่เริ่มเลย การลงมือทำคือการพาตัวเองออกจากจุดเดิม เป็นการเรียนรู้จากการลงสนามจริง ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน การกระทำย่อมดีกว่าความคิดลอยๆ ทุกก้าวเล็กๆ ที่เดินไปตามเป้าหมายจะสร้างแรงผลักดันให้เราอยากไปต่อ และเมื่อเราทำซ้ำ ทำสม่ำเสมอ เราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ ซึ่งจะสร้างความมั่นใจให้มากขึ้น ความสำเร็จไม่ได้มาจากการคิดเก่ง วางแผนดีเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการที่กล้าทำแม้จะยังไม่มั่นใจ กล้าล้มแล้วลุกใหม่ กล้าเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกวัน ตัวอย่างสมมุติ เช่นมีคนคนหนึ่งตั้งเป้าหมายว่า จะลดน้ำหนัก 10 กิโลกรัมภายใน 5 เดือน เขาเริ่มทำตามเป้าหมายโดยไม่รอให้ว่าง หรือหาอุปกรณ์ครบถ้วน เขาเริ่มจากการเดินเร็ววันละ 30 นาที ลดของทอด น้ำอัดลม และบันทึกอาหารที่กินทุกวัน ผ่านไป1สัปดาห์ เขาเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมและน้ำหนักลงเล็กน้อย เขาจึงมีกำลังใจเพิ่มเวลาออกกำลังกายมากขึ้น เปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่ง และศึกษาเรื่องโภชนาการมากขึ้นเรื่อยๆ แม้บางวันจะเผลอกินเกิน หรือขี้เกียจออกกำลัง แต่เขาก็กลับมาเริ่มใหม่ทันที เพราะเขาเริ่มลงมือทำแล้ว ความคืบหน้าแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดีกว่าการย่ำอยู่กับที่ และนั่นคือหัวใจของการเริ่มทำตามเป้าหมายอย่างแท้จริง ข้อที่ 3 บันทึกความสำเร็จในชีวิต การบันทึกความสำเร็จในชีวิตเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างแรงบันดาลใจ และเสริมพลังให้ตัวเองเดินหน้าต่ออย่างมั่นคง หลายคนมองข้ามการจดจำความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ เพราะคิดว่ายังไม่ถึงจุดหมายใหญ่ แต่แท้จริงแล้วความสำเร็จทุกขั้น ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต การบันทึกความสำเร็จทำให้เราเห็นพัฒนาการของตัวเองชัดเจนขึ้น ทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ และยังช่วยเตือนใจในวันที่รู้สึกท้อแท้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง การจดบันทึกยังช่วยให้เราได้ทบทวนกระบวนการที่ได้ผล ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หรือปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น การรับรู้และให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำได้สำเร็จยังช่วยเพิ่มความภูมิใจในตัวเอง สร้างความมั่นใจ และทำให้เรากล้าตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต การบันทึกอาจเป็นได้ทั้งการเขียนในสมุด การใช้แอปพลิเคชัน หรือแม้กระทั่งโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัว สิ่งสำคัญคือการซื่อสัตย์กับตัวเอง และใส่ใจในสิ่งเล็กๆ ที่เราก้าวผ่านไปได้ ตัวอย่างสมมุติ เช่นมีคนคนหนึ่งเริ่มบันทึกความสำเร็จประจำวันลงในสมุด ทุกวันเขาจะจดว่าเขาทำอะไรสำเร็จบ้าง เช่นออกกำลังกายครบตามเป้า อ่านหนังสือจบหนึ่งบท หรือควบคุมการกินได้ตามแผน แม้จะเป็นเรื่องเล็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไป1เดือน เขากลับมาเปิดอ่านย้อนหลังแล้ว พบว่าเขามีความคืบหน้าอย่างชัดเจน ความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นจากการได้เห็นหลักฐานความพยายามของตัวเองทำให้เขามีกำลังใจในการรักษาวินัยต่อ และไม่ดูถูกตัวเองในวันที่รู้สึกว่า ไม่ได้ไปไกลเหมือนที่หวังไว้ การบันทึกเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่เครื่องเตือนความทรงจำ แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าชีวิตของเขากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ข้อที่ 4 สุขภาพกายใจต้องแข็งแรง สุขภาพกายใจที่แข็งแรงคือรากฐานสำคัญของชีวิตที่ดีและความสำเร็จในระยะยาว เพราะไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายยิ่งใหญ่แค่ไหน หากร่างกายอ่อนแอหรือจิตใจย่ำแย่ ก็ยากที่จะเดินหน้าไปถึงสิ่งที่ฝันไว้ได้ สุขภาพกายที่แข็งแรงทำให้คุณมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนสุขภาพใจที่ดีทำให้คุณมีสมาธิ มีสติ มีพลังใจในการเผชิญกับปัญหา ความเครียด และความไม่แน่นอนของชีวิต ทุกวันนี้หลายคนทุ่มเทให้กับงานหรือเป้าหมายจนลืมดูแลร่างกาย พักผ่อนไม่พอ ไม่ออกกำลังกาย และรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา ขณะเดียวกันก็กดดันตัวเองจนเครียดสะสม จนเกิดปัญหาทั้งทางร่างกายและจิตใจในระยะยาว การมีสุขภาพที่ดีจึงไม่ใช่เรื่องรอง แต่ต้องเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญลำดับต้นๆในชีวิต การดูแลสุขภาพควรเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นการนอนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้มากขึ้น เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ และขยับร่างกายทุกวัน ในขณะเดียวกันก็ควรฝึกใจให้แข็งแรงด้วยการฝึกสมาธิ ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และให้เวลากับตัวเองในการพักใจจากสิ่งเร้ารอบตัว ตัวอย่างสมมุติ เช่นมีคนคนหนึ่งเริ่มปรับพฤติกรรมใหม่ โดยตื่นเช้าเพื่อเดินออกกำลังกายเบาๆ 20 นาทีก่อนเริ่มงานทุกวัน เขาเลือกกินอาหารเช้าที่มีประโยชน์ เช่นข้าวโอ๊ตกับผลไม้ ลดการดื่มกาแฟมากเกินไป และดื่มน้ำเปล่าเพิ่มขึ้น ระหว่างวันเขาหยุดพักสายตาทุกชั่วโมง ลดการจ้องหน้าจอ และก่อนนอนเขาใช้เวลา 10 นาทีจดบันทึกสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเพื่อปรับอารมณ์ให้สงบ การดูแลร่างกายและจิตใจไปพร้อมกันแบบนี้ ช่วยให้เขารู้สึกสดชื่น มีสมาธิ และมีพลังในการทำงานมากขึ้น ส่งผลให้ผลงานดีขึ้น ความสัมพันธ์รอบตัวดีขึ้น และคุณภาพชีวิตโดยรวมก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ข้อที่ 5 อย่าเสียพลังกายกับเรื่องที่ไม่มีผลตอบแทน การใช้พลังงานในแต่ละวันของเรามีจำกัด เราทุกคนต่างมีจำนวนชั่วโมงเท่ากัน แต่สิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จแตกต่างจากคนที่ย่ำอยู่กับที่ คือการเลือกใช้พลังให้ถูกที่ อย่าเสียพลังกายและพลังใจไปกับเรื่องที่ไม่มีผลตอบแทน หรือไม่มีประโยชน์ต่อเป้าหมายในชีวิต เช่นการเถียงในเรื่องไร้สาระ การติดตามข่าวดราม่า การนินทาผู้อื่น หรือการเลื่อนโซเชียลโดยไร้เป้าหมาย การกระทำเหล่านี้ไม่เพียงแค่ไม่ให้ผลลัพธ์ใด ๆ แต่ยังดูดพลังงานและสมาธิที่ควรใช้กับเรื่องที่สำคัญจริง ๆ จนหมดไปอย่างไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เราหมดแรงจากสิ่งเหล่านี้ เราจะรู้สึกเหนื่อย ท้อ ไม่มีแรงทำสิ่งที่ควรทำ และท้ายที่สุดก็อาจหลุดออกจากเส้นทางของเป้าหมายโดยไม่รู้ตัว คนที่เข้าใจคุณค่าของเวลาและพลังงาน จะเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่สร้างผลตอบแทนในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติม การพัฒนาทักษะ การสร้างผลงาน หรือการใช้เวลากับคนที่เติมเต็มชีวิต การตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่าสิ่งนี้คุ้มค่ากับพลังงานของฉันไหม จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น และมีชีวิตที่คุ้มค่ามากขึ้น ตัวอย่างสมมุติ เช่นมีคนคนหนึ่งตัดสินใจเลิกเสียเวลาทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยยอมรับความคิดเห็นของเขาเลย เขาเปลี่ยนจากการโต้เถียงมาเป็นการนำพลังงานตรงนั้นไปใช้กับการทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดแทน เขาใช้เวลาหลังเลิกงานอ่านหนังสือด้านการพัฒนาทักษะสื่อสาร และฝึกควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่กดดัน เมื่อเวลาผ่านไป เขากลายเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานให้ความเคารพมากขึ้น และมีโอกาสได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น เพราะเขาเลือกใช้พลังงานในทางที่มีผลตอบแทน ไม่ใช่ใช้ไปกับเรื่องที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ข้อที่ 6 มีรายได้หลายช่องทาง การมีรายได้หลายช่องทางเป็นหนึ่งในแนวคิดสำคัญของคนที่ต้องการสร้างความมั่นคง และอิสรภาพทางการเงิน เพราะในโลกยุคปัจจุบันแหล่งรายได้ทางเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป โดยเฉพาะเมื่อค่าครองชีพสูงขึ้น ความไม่แน่นอนในอาชีพมีมากขึ้น และโอกาสในการหารายได้เสริมมีอยู่รอบตัว การพึ่งพาแค่เงินเดือนจากงานประจำเพียงอย่างเดียว อาจทำให้ชีวิตตกอยู่ในความเสี่ยง หากวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นถูกเลิกจ้าง เจ็บป่วย หรือธุรกิจที่ทำอยู่ไม่มั่นคง การมีรายได้หลายทางช่วยกระจายความเสี่ยง และเปิดโอกาสให้เงินไหลเข้ามาในหลายรูปแบบ เช่นรายได้จากงานหลัก รายได้จากธุรกิจออนไลน์ รายได้จากการลงทุน รายได้จากความถนัดพิเศษ หรือรายได้แบบ Passive Income อย่างค่าลิขสิทธิ์ ค่าเช่าทรัพย์สิน หรือดอกเบี้ย การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องใช้ทุนมาก แต่อยู่ที่ความรู้ ความกล้า และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อรายได้เริ่มมาจากหลายทาง ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋า แต่ยังช่วยให้มีความมั่นใจในการใช้ชีวิต และมีอิสระมากขึ้นในการเลือกสิ่งที่ต้องการทำ ตัวอย่างสมมุติ เช่นมีคนคนหนึ่งทำงานประจำเป็นพนักงานบัญชี และในช่วงเวลาว่างหลังเลิกงาน เขานำความรู้ที่มีมาเปิดสอนคอร์สออนไลน์บัญชีเบื้องต้นในเว็บไซต์เรียนรู้ต่างๆ พร้อมทั้งลงทุนเล็กน้อยในหุ้นกองทุนรวมรายเดือน และนำเงินส่วนหนึ่งไปขายของเล็กๆ น้อยๆ ทางออนไลน์ เขาเริ่มมีรายได้เพิ่มจากหลายช่องทาง แม้แต่ละทางจะยังไม่มากนัก แต่เมื่อนำมารวมกันแล้วทำให้มีเงินออมเพิ่มขึ้น ชีวิตไม่ตึงมือเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน และเมื่อเวลาผ่านไป ช่องทางเหล่านั้นก็เติบโตจนสร้างรายได้ที่มั่นคงมากกว่างานหลักในระยะยาว ข้อที่ 7 คิดบวกเรื่องเงิน การคิดบวกเรื่องเงินเป็นทัศนคติที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของเราอย่างลึกซึ้ง เพราะความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของทุกการกระทำ หากเรามองว่าเงินคือสิ่งไม่ดี หรือคิดว่าการรวยเป็นเรื่องของคนโชคดีเท่านั้น เราก็จะไม่กล้าหา ไม่กล้าเก็บ และไม่กล้าลงทุน แต่หากเรามองว่าเงินคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยให้ดูแลครอบครัว ทำความฝันให้เป็นจริง และแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ เราจะเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด วิธีใช้และวิธีหาเงินทันที การคิดบวกเรื่องเงินยังหมายถึงการเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นจากการเรียนรู้ พัฒนาและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่โทษโชค ไม่โทษต้นทุนชีวิต แต่โฟกัสที่สิ่งที่เราควบคุมได้ การคิดบวกไม่ได้แปลว่า หลอกตัวเองว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเองโดยไม่ทำอะไร แต่เป็นการมองโอกาสในทุกสถานการณ์ ไม่ตัดโอกาสตัวเองจากความกลัว หรือความเชื่อจำกัดที่สะสมมาในอดีต และพร้อมที่จะเปิดรับแนวทางใหม่ๆ อยู่เสมอ ตัวอย่างสมมุติ เช่นมีคนคนหนึ่งเคยเชื่อว่าเงินหายาก และต้องทำงานหนักเท่านั้นถึงจะมีเงิน เขาเปลี่ยนความคิดโดยเริ่มศึกษาทักษะใหม่ๆ ที่สามารถสร้างรายได้เสริมได้ เขาเริ่มมองว่าการใช้เงินไม่ใช่แค่เพื่อเอาตัวรอด แต่เพื่อสร้างคุณค่า เช่นลงทุนกับความรู้ ซื้อเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน หรือออมเพื่ออนาคต เขาไม่รู้สึกผิดเมื่อลงทุนกับตัวเอง และไม่กลัวความเสี่ยงที่คำนวณมาแล้ว การเปลี่ยนวิธีคิดนี้ทำให้เขามีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น มองเห็นโอกาสมากขึ้น และมีความสุขกับเรื่องเงินมากกว่าที่เคยเป็นมา ข้อที่ 8 รักษากฎ 50-50 กฎ 50-50 เป็นแนวทางจัดการเงินที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ซึ่งช่วยให้เรามีวินัยทางการเงินอย่างเป็นระบบ หลักการของกฎนี้คือการแบ่งรายได้ออกเป็น2ส่วนอย่างชัดเจน คือ 50% สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวัน และอีก 50% สำหรับการเก็บออม การลงทุน หรือการสร้างอนาคต กฎนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องใช้ตัวเลขนี้แบบเป๊ะๆ แต่เป็นแนวคิดที่เน้นให้เราใช้จ่ายอย่างมีสติ ไม่ใช้เงินทั้งหมดไปกับความต้องการทันที แต่เผื่อไว้สำหรับอนาคตด้วย การใช้กฎนี้จะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในวงจรของการหาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ เพราะเรากำหนดขอบเขตการใช้เงินไว้อย่างชัดเจน การมีเงินออมและเงินลงทุนสม่ำเสมอจะทำให้เรามีความมั่นคง มีเงินสำรองยามฉุกเฉิน และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่เครียดเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกวินัยในตัวเองให้รู้จักเลื่อนความสุขออกไปบ้าง เพื่อผลประโยชน์ที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาว ตัวอย่างสมมุติ เช่นมีคนคนหนึ่งมีรายได้เดือนละ 20,000 บาท เขาแบ่งเงิน 10,000 บาทไว้สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่นค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าเช่าบ้าน และอีก 10,000 บาทนำไปเก็บออมและลงทุน โดยแยกเป็นเงินออมฉุกเฉิน 3,000 บาท เงินลงทุนในกองทุนรวม 5,000 บาท และอีก 2,000 บาทสำหรับการเรียนรู้เพิ่มเติม เช่นคอร์สออนไลน์หรือซื้อหนังสือ เมื่อทำเช่นนี้เป็นประจำทุกเดือน เขาจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีความรู้มากขึ้น และเมื่อเกิดวิกฤต เช่นค่ารักษาพยาบาลกระทันหันหรือโอกาสในการลงทุน เขาก็พร้อมรับมือได้ทันที โดยไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน การรักษากฎ 50-50 ไม่เพียงแต่สร้างวินัยทางการเงิน แต่ยังสร้างโอกาสในการเติบโตทางการเงินในอนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ข้อที่ 9 อย่าฆ่าหันทองคำของตัวเอง อย่าฆ่าหันทองคำของตัวเอง เป็นคำเตือนเชิงเปรียบเปรยที่มีความหมายลึกซึ้ง หมายถึงการอย่าทำลายแหล่งรายได้ หรือศักยภาพที่สามารถสร้างรายได้ระยะยาวให้กับเรา เพียงเพราะความใจร้อน ความโลภ หรือความไม่รู้คุณค่า หลายคนเมื่อมีสิ่งที่สามารถทำเงินได้สม่ำเสมอ เช่นธุรกิจเล็กๆ ที่กำลังเติบโต ทักษะพิเศษที่สามารถนำไปต่อยอด หรือสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งเป็นต้นทุนชีวิตที่สำคัญ กลับเลือกที่จะใช้มันจนหมด หรือทำลายมันเพื่อแลกกับผลลัพธ์ระยะสั้น เช่นทำงานหนักจนสุขภาพพัง ขายทรัพย์สินที่ให้ผลตอบแทนประจำเพื่อแลกกับเงินก้อน หรือละเลยการพัฒนาทักษะที่ตัวเองถนัดเพียงเพราะไม่เห็นผลทันที นั่นเท่ากับกำลังฆ่าห่านที่ออกไข่ทองคำของตัวเอง ทองคำในชีวิตของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน บางคนคือทักษะ บางคนคือทรัพยากร บางคนคือโอกาสที่หายาก การรักษาและต่อยอดสิ่งเหล่านี้ จะนำมาซึ่งรายได้และความมั่นคงในระยะยาว ตัวอย่างสมมุติ เช่น มีคนคนหนึ่งมีธุรกิจเล็กๆ ที่เริ่มสร้างรายได้สม่ำเสมอวันละ 1,000 บาท เขากลับละเลยไม่ดูแลลูกค้า ไม่พัฒนาคุณภาพสินค้า เพราะอยากหาเงินทางลัดจากสิ่งอื่น หรือบางคนที่มีสุขภาพแข็งแรงมาก แต่ใช้ชีวิตแบบไม่มีวินัย พักผ่อนน้อย กินของไม่มีประโยชน์ ทำงานเกินพอดีจนร่างกายทรุด นำไปสู่ค่ารักษาพยาบาลที่สูง และหมดโอกาสทำสิ่งที่เคยทำได้ สิ่งเหล่านี้คือการฆ่าทองคำของตัวเองโดยไม่รู้ตัว การรู้คุณค่าในสิ่งที่สร้างผลตอบแทนระยะยาว และการดูแลรักษาให้ยั่งยืน จึงเป็นหัวใจสำคัญในการรักษาทองคำของตัวเองไม่ให้หายไปจากชีวิต ก็จบไปแล้วสำหรับหัวข้อ 9 วิธีคิดสู่ความรวย หวังว่าจะได้ประโยชน์และความรู้ติดตัวกลับไปบ้าง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ